สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับเรามารีวิววิถีชีวิตในเมืองกรุงนะครับตอนนี้เราก็รีวิวเรื่องอะไรกันเรารีวิวเรื่องการข้ามทางม้าลายเนาะแล้วก็การขึ้นสะพานลอย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแต่ก็มันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้ชีวิตคนกรุงแย่ลง
ใช่แล้วเราจะลองขึ้นไปดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างนะที่ไหนวะเนี่ยลืมลาดพร้าวลาดพร้าวลาดพร้าว โอเคเดี๋ยวเราไป ข้ามทางม้าลายกันนะครับ หาทางม้าลายก่อน <laughs> เดินไม่ได้ แอะ ติดซะแล้ว คือผมก็อยากจะข้ามไปเลยแหละแต่มันข้ามไม่ได้ไง เนี่ย ข้ามไม่ได้ เมื่อไหร่จะได้ข้ามเนี่ยวันนี้จะได้ข้ามหรือเปล่า ไปแล้วเฮ้ยโอ้โห รถมาแรง
คือมันเป็น ทางม้าลายที่อยู่ตรงโค้งพอดี ก็ฉันควรทำยังไงต่อ
สิไปต่อหรือสิพ่อซัมนี่ ไปแล้วนะ ฮึบอุ้ยไม่ได้อีกแล้ว รถมาพอดีอีกแล้วโอ้ คือมันยึกยึกยักยึกยักอะมันไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบแกล้งนะเนี่ย ข้ามไม่ได้ รอก่อนนิดนึงข้ามไม่ได้ ว้าย รถเมล์สาย8 ฮิกูจะโดนชนเอา นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ววะ ไปแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย มันข้ามไม่ได้ติดรถจริงๆเมื่อกี้เนี่ย รถแม่งโคตรเยอะ คือเมื่อกี้ก็ นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าเราจะมา ถามพี่ๆที่เขาอยู่เป็นที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ว่ามันเป็นยังไงบ้างกับการที่มีทางม้าลายอยู่ตรงหัวโค้งแล้วก็มีสะพานลอยอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมที่มีสะพานลอยกับทางม้าลายอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปถามกันเลยแล้วกันนะครับเราเจอเป้าหมาย ไว้พุ่งชนแต่ต้องพุ่งชนไปเลย พอดีว่าผมอยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับว่า ตรงข้างล่างมีทางม้าลายกับแต่ว่าเห็นขึ้นสะพานลอยมานะครับทำไมถึงเลือกที่จะขึ้นสะพานลอยนะครับ
ก็ เหตุผลที่ว่า ทำไมที่ขึ้นสะพานลอยใช่ไหมครับ ก็เพราะว่ามันดู ปลอดภัยกว่าครับเพราะว่ามัน เส้นทางที่เป็นม้าลายอะครับ มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยครับผม
โอ้
ครับผม
ยิ่งมันอยู่ตรงแบบ ทางโค้งพอดีด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็วิ่งทางม้าลายทางม้าลายมาผมก็เฉี่ยวกับรถไปหนึ่งที
ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วปกตินี่ขึ้นแต่ทางข้างบนอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมมัน ปลอดภัยกว่าครับ
มันปลอดภัยกว่า ป้าไปแล้วป้าไปแล้ว เราไปถามต่อ
ข้ามครั้งแรกเหมือนกัน
อ๋ออันนี้เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
เพื่อความปลอดภัยอะค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ไม่ต้องมาเที่ยวรอ แล้วก็ คือสะพานลอยอะดีสุดแล้วค่ะ มันก็เหยียบไม่เต็มเท้านะมันก็ชันนะ
สะพานลอยตรงนี้ก็
แต่ว่ามันก็ไม่เชื่อมต่อตรงนู้นมันติดตรงนี้อะค่ะ มันติด ทางข้ามเนี่ย จริงๆมันน่าจะเชื่อมนะ เพราะว่าเดินยาวมาตั้งแต่เซ็นทรัลแล้วยาวขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องลงมาแล้วก็ข้ามมา ขึ้นใหม่ ปรับปรุงหน่อยตรงเนี้ยน้ำขังนะแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มันก็ข้ามได้เพราะเหมือนแต่ละที่อะถ้าว่าเนื้อที่น้อยมันก็ บันไดมันไม่เต็มขั้นอยู่แล้ว บางที่มันก็ก้าวสบาย ค่ะ
ยังไงต้องขอขอบคุณมากนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็คือเมื่อกี้นี้เราก็ได้ลองสัมภาษณ์กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในละแวกนี้แล้วแต่ว่าต่อไปนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในพื้นที่นี้เลย ก็คือพี่วินเดี๋ยวเราจะเดินไปหาพี่วินกันนะครับ
ใช้ทั้งสองอย่างเลยครับ
แล้วของอย่างใช่ไหมครับ
ครับ คนชราใช้ม้าลายหนุ่มสาวบางคนก็ขึ้นสะพานบางคนก็ใช้ทางม้าลาย เพราะรีบ เพราะรีบ
เพราะว่ารีบเป็นหลักใช่ไหมครับถ้าใช้ทางม้าลาย
ใช่ใช่ ใช่จะรีบครับ ไม่มีครับไม่มีเขาจะเบรกให้เขาจะจอดให้ ต้องมาทำสีใหม่ สีแดงอะดีกว่า รุ่นใหม่อะทำรุ่นใหม่อะ เนี่ย มันไม่เตะตา ตรงอีเหล็กอันเนี้ยเหล็กก็เขียวอันเนี้ยออกไปเลยอันเนี้ย แล้วก็ข้ามตรงนี้เลยเนี่ยพอข้ามถนนมาจากตรงนี้ใช่ไหมก็ข้ามนี่ต่อไปเลย ตรงนี้เป็นทางโค้งอะเนาะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผิดทางผิดทาง ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พอดีว่าพวกเราก็มาทำวอล์กกันนะครับก็เลยอยากจะมาสอบถามว่าอันนี้คือเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วหรือเปล่า
อยู่แถวพระรามสาม
อ๋อพระรามสามก็ไกลดิครับไกลจากที่นี่
มอค่ะ
อ๋อม
ม
เรียนอยู่มเกษตร
อยู่ศรีปทุม
อ๋อศรีปทุมผมก็มั่วไปงั้นแหละผมขอโทษแล้วกัน แล้วเมื่อกี้เห็นกำลังเดินข้ามทางม้าลายกันอยู่ทำไมถึงเลือกเดินทางม้าลายกันล่ะครับ
ก็คือเดินมาเหนื่อยๆแล้ว เดินขึ้นไม่ไหวแล้วเท้าเจ็บมากเลยแบบเดินใกล้ๆวิ่งผ่านมาดีกว่า
อ๋อศัพท์ชาวบ้านก็คือแบบขี้เกียจแล้วผมก็ขี้เกียจเหมือนกันเมื่อกี้นะตอนเดินขึ้นมา
ไม่ไหวแล้วเจ็บเท้ามากเดินจากตรงหัวตรงลาดพร้าวตรงนู้นมา
แล้วที่เห็นวิ่งมาคนแรกเลย
ก็หนูเห็นคนเดินผ่านเป็นหนูก็เลยเดินสวนเขามาเลย
คิดว่าอยู่อย่างเงี้ยไอทางม้าลายที่อยู่อย่างเงี้ยมันดีหรือเปล่านะมันอยู่ตรงช่วงเนี้ย
เอ้ยมันไม่มีไอไฟจราจรเลยอ่ะมันแบบน่ากลัวมากแล้วแบบทางโค้งมันแบบรถมันจะไม่เห็นเราเราก็ไม่เห็นรถอ่ะ
มันก็จริงนะใช่ไหม สมมติว่าน้องๆเนี่ยอยากจะ ส่งต่อความคิดเห็นต่อไปให้กับทางหน่วยงานต่างๆเขาได้ทราบกันอยากจะแบบแจ้งอะไรไหมอะไรพวกเนี้ยในทางแก้ไขก็ได้ครับ
หนูอยากให้เขาทำไฟจราจรให้ดีๆแล้วก็มีกฎมากกว่านี้มีพื้นที่ให้เราเดินให้มันสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นนะคะ
เอาง่ายๆคือแบบไม่ต้องวิ่งไปเสี่ยงไปใจเต้นตุบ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 ใช่ไหม
น่ากลัวมาก
เอาคนด้านหลังครับยืนประกอบฉากอยู่
เอาว่าไง
คิดยังไงคิดเห็นยังไงกับ
คือมันเป็นตรงทางโค้งด้วยแล้วรถมันมาเร็วมันก็แบบ เวลาที่ข้ามมาปุ๊บมันก็เสี่ยงอันตรายยิ่งกว่านี่
ใช่ใช่มันเสี่ยงอันตรายจริงๆนะครับ แล้วตอนแรกนี่ได้บอกเพื่อนหรือเปล่าว่าอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไป
ไม่ทันแล้วค่ะ
อ๋อคือเห็นอีกทีก็คือไปแล้ว
คือเขาไปก่อนว่า
ก็เมื่อกี้ยืนตัดสินใจกันอยู่ว่าเราจะข้ามดีไหมหรือจะขึ้นก็คือเพื่อนไม่ไหวแล้วหนูก็เลยเดินนำแต่เพื่อนมาไม่ทัน
อ๋อเพื่อนไม่ไหวแล้วแต่นี่ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ ความเรียกความคิดเห็นหรือเปล่าโอเคแล้วตอนนี้เราก็จบกันไปแล้วนะครับไปไหนมาช่วยพูดดิโห เฮ้ยเราก็พูดด้วยกันไง
อ่า
เรา จบกันแล้วแหละกับการที่มาเรามาดูเรื่องทางม้าลายกับสะพานลอยกันมันก็เป็นความคิดเห็นนะเพราะว่าเราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ครับ เราก็ไปถามคนในท้องที่เลยว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็บางคนที่แบบเขามาครั้งแรกเหมือนกันว่าเขาเจอสถานการณ์ครั้งนี้อ่ะเขาเจอครั้งแรกเลยแล้วเขาแบบจะต้องทำรับมือยังไงกับคนต่างถิ่นที่ว่าต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
คือแบบตอนที่ผมเดินข้ามทางม้าลายก็อยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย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 อยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะข้ามหนีหรือเปล่าวะ ยังไงก็อยากจะให้ลองหน่วยงานต่างๆเนาะถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ก็อยากจะให้ลองมามันไม่ได้เป็นที่นี่ที่เดียวนะครับไอ้เรื่องพวกเนี้ยคือมันมีหลายที่มันไม่ใช่แบบว่ามีแค่ที่ลาดพร้าวที่เดียวที่อื่นก็มีแต่ว่าทางเราก็ไม่แบบไม่สามารถที่จะไปถ่ายทุกที่ได้ก็อยากจะให้แบบทางหน่วยงานที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรพวกเนี้ยเข้ามาดูกันในเรื่องของสะพานลอยบ้างทางม้าลายบ้างเพราะว่าบางทีมันอันตรายแล้วมันเกิด อะไรพวกนี้ขึ้นมามันแล้วเรามาแก้ไขทีหลังมันเป็นการแก้ไขทางปลายเหตุมากกว่าไม่ใช่ต้นเหตุถูกไหมถ้าเราแบบป้องกันไว้ก่อนมันก็ดีกว่านะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยโอเค <laughs> จบแล้ว